ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่งอมแล้ว ชีวิตของเราลิบหลีแล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติมีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกษุใดเป็นผู้ไม่ประมาท จักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ต่อจากนี้ได้ตรัสพระวาจาเป็นครั้งสุดท้ายว่าหันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว วยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนท่านทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของพระตถาคต ต่อจากนี้ทรงนิ่งเงียบเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุถฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตานิโรธ แล้วย้อนลงกลับมาตามลำดับจนถึงปฐมฌาน แล้วย้อนขึ้นอีกโดยลำดับลำดับจนถึงจตุถฌานเสด็จปรินิพพาน ในเมื่อออกจากจตุถฌานนั้นแล้ว มหาปริ